ตอนนี้เราอยู่ในงานกฐิน ของวัดญาณเวศกวัน ตามเรามาดูกิจกรรมเด็กวัดช่วยทำกันเลยค่ะ
เรียนรู้กิจกรรมในอาราม yeah เพื่อพัฒนาตนให้ดีงาม yeah มีหลวงพี่เป็นแบบให้เดินตาม yeah เด็กว่าช่วยทำช่วยทำช่วยทำเรียนรู้กิจกรรมในอาราม yeah เพื่อพัฒนาตนให้ดีงาม yeah มีหลวงพี่เป็นแบบให้เดินตาม yeah เด็กว่าช่วยทำช่วยทำช่วยทำ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ เป็น ผลงานที่ทำด้วยความตั้งใจด้วยฉันทะที่ดีงาม ให้รักษาจิตใจที่ดีงาม แล้วก็ได้มาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมที่วัด ร่วมกันต่อไปนะครับ สาธุโมทนาครับ
อาจารย์
พร
อาจารย์
รับไป
ได้นั่น
วันนี้เลยเหรอ โอ้โห อ้าว
หมูแดงผมเอาแครอทมาฝาก
TikTok ด้วยนะ กุศลฉันทะ ส่งแรงใจกันได้นะ